สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เซิร์ฟ Sg ไลโบ Sg นะครับ IP Server ก็ตามนี้เลย beta 1โอ้ย วิธีการล็อกอินนะ แป๊บนะครับ ขอล็อกอินก่อน เสร็จ วิธีการล็อกอินอย่างแรกคุณเข้ามาคุณก็ นี่แล้วคุณก็ตามด้วยรหัสอะไรกันที่คุณตั้งไว้ปุ๊บ เสร็จ ปุ๊บแล้วก็มันเขียนว่าอีเมลแล้วพอตอนที่สองแล้วคุณล็อกอินด้วยอีเมล @gmail.com แล้วพอครั้งที่สามแล้วก็มันจะเขียนว่า อะไรไม่รู้เขียนเงี้ยคล้ายๆอย่างเงี้ยแต่เป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วคุณก็ล็อกว่า แล้วคุณก็ตามด้วยรหัสอะไรที่คุณเอาไว้1 2 3 4อย่างเงี้ย เดี๋ยว D T D T T G A M E Gamer Go นี่ นะ อยู่ไหนนะ งั้นเราก็ไปเล่นก่อนเลย เราไม่ต้องรอหรอก ไปกดไปเลยครับ จะ2 นาที 30นะครับ มีใครบ้างเนี่ย โอ้ ว้าว ไปเป็น ไม่ได้ของเดียวครับ มีการเล่นนี่ผมชอบเล่นอย่างนี้ ไทยมีไทยไหมเนี่ย วิธีการพิมพ์ภาษาไทยนะครับ ให้กดเว้นครั้งหนึ่งปุ๊บแล้วคุณก็พิมพ์ได้เลย อ้าว ต้องจุดนี้ได้ไหม ส่งอ้าวโอ้ได้หรือว่าคุณไม่ต้องเว้นกันนะก็ได้นะจุด กดผิดกดผิด กดผิดแล้ว59 58 57 56 55 54 53 52 51 50 49 48 47 46 45 4 43 41 40 39 38 37 6 35 อู้ 34 33 30 49 30มา49ตกเลขเลย เดี๋ยว วันวิ่งเราวิ่งก่อนหนึ่งครับ เราจะหาทางขึ้นก่อนเร็ว ทางขึ้นทางไหนอะทางขึ้น โอ้นี่ทางขึ้นทางขึ้นเลย ไม่ผมแรกไม่ผมติด ที่การแบบเอาเร็วครับมันมีคนเอาไปแล้ว ไม่ถึงแล้วเนี่ย อะไรก็มีคนตีกันแล้วครับ เฮ้ยตกใครตีไม่นี้ อยู่ทำไมล่ะครับ อยู่ให้ตายเถอะครับ อย่าตามมา โอ้ รถ1 2 3จ้าซานี่ก็เป็นคนไทยนะ จ้าซาเนี่ย ก็ไม่รู้สินะ จะมีกล่องอยู่แถวนี้จำได้ มีอู้ยังมีคนโดครับ ไม่มีคนมาแถวนี้สินะ โอ้กดผิดครับกดผิด เก็บตอนนี้เก็บก่อน อ้าวเหลือแค่17คนแล้วนะครับ มันเปลี่ยนไม่เลย เอาแล้วเอาแล้วฆ่ากันใหญ่ ตอนนี้อู้ตกเทรน ชุดโซ่นี่ดีสุดโอ้เดี๋ยวรองเท้า เสื้อเกราะเรายังไม่มีเลย พอตอนที่ผมไม่อัดคลิปนี้มันไม่แหลกเลย เดี๋ยวทำไมของผมหายอะ หมวกใส่ไปดิ เท้าใส่ไปดิ ถุงเท้า มันแหลกอะ โอ้ยทำไมตอนอัดผมไม่แหลกวะเอ้ยทำไมตอนแบบไม่อัดมันไม่แหลกวะ เซิร์ฟนี่ก็มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่ง มันบั๊กคนที่ แบบว่า มีคนเดินมาสินะต้องเดินนี้ แต่ว่า เรามองไม่เห็นผู้เล่นคนอื่น มีคนมาแล้วสินะแถวนี้ ผมจำได้ว่า ถ้าเดินไปอีกนั่นไงผมว่าแล้ว มันขึ้นนี่ครับ ถ้าเดินไปอีกอะ เดี๋ยว อู้นี่ไง ของเพียบ เก็บก่อนนะครับ เอาใส่ครับ ชุดโซ่นี้มันดีกว่าชุดทอง แล้วชุดทองก็ดีกว่า เดี๋ยวผมจะเลี้ยงให้ดู ไหนหมดโอ้เซิร์ฟไม่เอ้ย map ไม่โหลด อินอะไรอ่ะอู้ What's up in โอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น มันฆ่ากันเลยจังวะ มันเชี่ยมันเอ้ยอะไรอะอะไรอะ แล้วใครตีผมอะ นั่นน่ะมันบั๊กคนไม่เห็นน่ะ สเต็กหาย กินยังไงอะ โอ้ตาย หนี เราตอนนี้เราหนีอย่างเดียวครับ อย่ากระโดดลงน้ำเด็ดขาดผมร้อง นั่น ตีรอบหนึ่งตี หน่อย ตีสิ ตี เรียบร้อย ตรงนี้ขึ้นนะตรงนี้ผมบอกขึ้นเดี๋ยวมันจะขึ้นให้ผมใช่ อย่าไอ้สัตว์ กูฟันอ่ะเอาดิ ยึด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 ทีเฮดด้วยกูทีเฮด กูไทยแลนด์ อย่า มันต้องกระโดด ฟันมันผมฟันไม่ถูกตายเรียบร้อย เรียบร้อยนั่นไงผมตายเลย พอแล้วมั้งเนาะ ก็ ไทยแลนด์โอ้โหกูรู้ว่าไทยแลนด์ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับใครยังไม่กด Like กด Subscribe ก็ ขอให้กดกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ